พร้อมเสิร์ฟความฟินแล้วค่ะ
วิเปลืองรองพื้นว่ะ คิวจะกวนประสาทเพื่อ นางร้ายไทยแลนด์เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้หยุดถ่ายที่วันที่5ไม่เป็นไงก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตเป็นคนปกติ พอไม่ได้ถ่ายรายการ <laughs> ถูกไหมพี่จุ๋ม
อืม
พอถ่ายรายการก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เป็นบ้า
เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเยอะไง
ก็เหนื่อยหน่อยนะ แวะมาขอใจให้ ไม่ดีเลยนะ ซื้อมาจากร้าน60 บาท แต่ มันกินรองพื้นเกิน
ไม่เอาอันนี้นะ
ดีเซ่เหรอ
อืม
เปลืองไงก็กะแบบใช้แล้วทิ้งเลย
โอ้
มีหลานอีกแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ มีหลานอีกแล้วค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติจัดสรรให้เราแล้ว ให้เรามีหลานอีก ใช่ไหมพี่จุ๋ม
อืม
อาจที่ไม่ธรรมชาติอาจจะเป็นชั้น อาจจะผิดแปลกจากธรรมชาตินิดนึง
อืม
หรอวะ ป้าบุ๋ม รีบมีแฝดโห
อืม
จุ๋มพร้อมยัง
อะไรนะ พร้อมอะไรนะพร้อมเลี้ยง
เลี้ยงลูกหนูไง
โอ้โห
หนูคิดไว้แล้วนะนั่งเครื่องบินอะสมมุติว่าต้องไปไหนเอาพี่จุ๋มไปใช่ปะสมมติว่า เลือกแล้วให้จุ๋มไป
อืม
สิ่งที่จะทำก็คือหนูกับพี่พีจะหนีไปนั่งที่อื่นแล้วให้พี่จุ๋มมารับผิดชอบเด็ก
โอ้โห
แล้วก็ให้ทันเหล็กร้องก็จะแบบใครร้องอ่ะ
โอ้โหวางแผนขนาดนั้นใช่ไหม
คือวางแผนแล้ว
ถ้าแบบ ไปต่างจังหวัดใช่ไหม
แต่ทั้งสองคนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหาคนที่ต้องเดือดร้อนกับพี่จุ๋มอีกคนหนึ่งให้ เช่นไปต่างจังหวัดไปไหนอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า
สวยแล้ว
แค่คิดก็สนุกแล้ว จะเป็นไรล่ะเลี้ยงหมาก็ยังวุ่นวายขนาดนี้
แล้วพี่พีทอ่ะก็เห็นดีเห็นงามกว่าหนูด้วยนะ งั้นเราถ้าเรามีลูกต้องไม่ให้คนเห็นหน้าลูกละจะได้จำหน้าไม่ได้ จะได้ไม่รู้ว่าเป็นลูกฉัน
เขาอาจจะไม่ร้องไห้ก็ได้นะ
เขาบอกว่าพี่จุ๋มหนีไป
น้องอาจจะไม่ร้องไห้ก็ได้นะอยู่กับพี่
แค่คิดก็สนุกแล้วเขาบอก
น้องอาจจะแค่แบบ พี่ว่าน่าจะพูดเยอะเหมือนกัน
หา
<laughs> ถามไม่หยุดแน่ตลอดทาง
หา
ไม่ถ้าพี่เลี้ยงลูกคุณบุ๋มน้องไม่ได้อยู่นิ่งน้องไม่ได้เป็นเด็กนิ่งแบบไม่พูดแน่นอนน้องจะแบบ ขี้สงสัยนะคะก็จะถาม คิดว่านะคะ
แย่แล้ว แย่ละ อยากเห็นพี่จุ๋มทาเบอร์1มันจะขาวไปไงสาว
ทาอะไรนะ
ดีเซ่
ลองอ๋อขาวใช่
เดี๋ยววันที่เท่าไหร่อะ 7เดี๋ยว8หรือ 9เดี๋ยวมีทาไลท์ดีเซ่
ขาวค่ะ นี่ซื้อไปหมดยัง <laughs> เขาจะมีนะ
จริงเขาจะไลฟ์กันอีกแล้วนะเธอซื้อกันไปหมดยัง
ที่ซื้อไปหมดยังคะทุกคน
ฉันงงมาก ไลฟ์เก่งเวอร์
2 เดือนกำลังดีเนาะ ใช่ไหม แล้วแป้งก็มันจะยบเนอะแม่
จริงฉันนับถือคนที่ทำ
ใช่ไหมคนที่ทาแบบหมดไวน่ะ
หมดเร็วนะ
ก็ไม่เดี๋ยวบางคนเขาก็ทาเยอะนะ
ก็จริง
บางคนเขาติดแบบทา ลงเยอะๆแต่ว่า
ทาช่ำๆ
แต่ว่า พี่เป็นคนที่ติดทาบางๆเอาไง มันไม่เหมือนกันไงบางคนเขาก็จะแบบ
บิว ไปเกาหลีปะ หาเรื่องปะบิวไปเกาหลีปะ ไปถือของให้ฉันหน่อยเร็วฉันอยากไปอ่ะไปพูดภาษาอังกฤษแทนฉันหน่อย สุขสบายแน่นอนเพราะว่าจะนั่งแต่แท็กซี่เท่าไหร่เท่านั้น น่าจะ30 ถึง 2แต่ได้ไปได้ปะวะไม่ได้ปะพี่จุ๋ม
ไปได้
หรอ สนใจไหม ยังไงเล่าออกให้บิวอะพี่ออกให้ได้นะ
ตรงไหนอ่ะออกเอง
ออกให้ได้
มันบิวออกไง
ถ้าได้ไปก็ออกได้ คนโพหัก
3 คนไม่ถึงแสนเนาะ
ถึงค่ะเพราะหนูจะนั่ง
ถึงไหม
business
เอาหรอ
แต่ว่าบิวก็นั่งธรรมดาดิ บิวถ้าบิวอยากนั่ง business บิวก็เพิ่ม up ราคา
เพิ่มขึ้นมาเนาะ
อยากไปอ่ะถ้าจ่ายให้น้องอ่ะจะจ่ายให้ได้นึกออกปะไม่ซีเรียสเลย จ่ายให้จุ๋มมันก็จ่ายได้นะแต่กลัวไม่ได้เข้า
ถึงไปไม่ได้ ติดตมเรียบร้อย
ติดแน่ๆ
ไปไหนคะ ถ้าแบบพูดภาษาอังกฤษได้ก็ผ่านอยู่นะแต่ไม่แน่นะคนลาวจะผ่านง่ายนะแค่ไปทำ
ต้องบินจากลาวโดยตรงปะ
รักษาสิทธิ์ไว้ไม่
หรอ
พี่รู้วิธีแล้ว
เธอต้องไปหาทางทำมาจุ๋ม
ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ไปรักษาสิทธิ์วีซ่าแล้วก็ไม่แล้วก็ไปดูอีกทีว่าเราจะผ่านตมไหมแค่นั้นเอง
แล้วถ้าไม่ผ่านอ่ะเสียดายตังค์อ่ะ
ก็กลับไงก็เสียดายไงแต่ว่าไอ้วีซ่าพี่ไม่ต้องไปทำแล้วแค่ไปรักษาสิทธิ์วีซ่าอันเก่าไว้ที่อยู่ประเทศไทยนะ
หรอ
เพราะเรามีวีซ่าแล้วแต่ว่าเราแค่ไปยื่นวีไอ้เพราะว่ามันไปไม่ต้องทำไม่ต้องยื่นวีซ่าแล้วไงของเกาหลีนะ แค่ไปรักษาสิทธิ์
เพราะเกาหลีไม่ต้องยื่น
ไม่ต้องยื่นแค่ไปรักษาสิทธิ์วีซ่าของเราไว้ที่เราจะต้องกลับมาประเทศไทยสมมติว่าเขากำหนดให้เราเดือนหนึ่งใช่ไหม
หล่น เออ
แล้วสิทธิ์ของเราจะหมดเดือนหนึ่งเราก็กลับมาก่อนบัตรไอ้สิทธิ์ของเราจะหมดน่ะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่รักษาสิทธิ์ปุ๊บวีซ่าของเราจะขาดที่ประเทศไทยนะ พี่ไปนี่มาแล้ว พี่ไปติดตามตำรวจตมมาแล้ว <laughs> ไม่รู้จักเขานะคะแต่ว่าไปติดตามหาความรู้ในจาก ตมค่ะ
เข้าทางปูซานง่ายถ้าบินเราเดินถามทำไมต้องรอบก่อนเข้าปูซาน
ปูซานเขาก็ไม่ให้เข้าแล้วอย่างเนี้ยยากหนักกว่าเก่า แต่ว่าจะผ่านตมอีกอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ด้อมเต็มค่ะคนรอเข้าอีก1,200 มั้งคิวบอกเมื่อวาน
แต่ถ้าพูดเกาเอ้ยพูดภาษาอังกฤษเก่ง ก็ไม่พี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่นะ แต่พี่พูดไม่ได้ไง
พี่หนูก็พูดไม่ได้พี่จุ๋ม
เออ แล้วประเด็นคือตอนเข้ามันเข้าทีละคนใช่ไหมคุณบุ๋มก่อนจะยื่นไอ้พาสปอร์ตนะเนาะ
หนูก็แค่คุยก็ได้นิดหน่อยเขาเข้าใจรู้เรื่อง
เนาะ
สื่อสารได้แบบ
มันไม่ได้เลยเนี่ยสี่เรื่องของเรื่องนะ
ถูไถ เธอก็อือฮึอือฮึอ๋ออือฮึอือฮึ
เตรียมไอ้นี่เขาก็พอปะไอ้ที่จองแรมใช่ไหมตั๋วไปกลับอย่างนี้เนาะให้มันพร้อมเนาะแล้วก็ยื่นเอาพูดไม่ได้ก็ยื่นให้ดูเอา
พี่จุ๋มไปทำหน้าให้โรงพยาบาลออกเอกสารให้โอ้โห
หนักเลยจ้ะน่าจะวุ่นวายเขา
แพงหูฉีกเลย
ใช่
ไอ้บิวมันหายไปแล้วอะ บิวไม่บิวปฏิเสธเหรอถ้าปฏิเสธก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ไป
ไปคิดอยู่ <laughs> ไปคิดอยู่ตอนเนี้ย ว่าจะไปดีไหม
เปิดห้องด้อมอยู่
แล้วดิชวนเขาจะไปตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวถามให้พี่ก่อนนะ 30นี้
เอ้าเหรอ
ตั๋วแพงๆดี
แล้วคุณจะไปกับใคร
ก็ยังไม่มีไงก็หาคนไปอยู่
30ที่จะถึงนี่นะ
เออมันเป็นวันว่างพอดี
ก็ทันหันจังเลยจะไปก็ไป
เราเป็นคนชอบทำอะไรกระทันหันแบบนี้ละตอนแรกจะไปกับพินด้วยไงแต่ว่าไฟไม่มีไปกับพินได้
เออ
กลับไม่พร้อมกันก็เลยผ่าน ไปบางปูดีกว่าหรือว่าเราจะไปในประเทศ แล้วหมาใครจะดูเอ่ย
ตอนนี้หมาเยอะไปไม่ได้ไปไหนไม่ได้เลย กลับมาคือเดะนะ
นอกจากเอาไปฝาก
อืม
ชวนแม่ลี กินกาแฟตอนนี้เพราะว่าต้องออกไปทำงานไง เจอหนูที่ไหนเล่าสิ อุ้ยหน้าหนูไม่ดีเลยตอนเนี้ย
สีผมอันนี้แล้วเนี่ย
หนูเป็นสิวที่หน้าผากเพราะว่าฮ่องกงเล่นหนูแล้ว
ก็ไม่ได้นี่นะคุณบุ๋ม
อะไร
สีผมก็ไม่ได้ดำขนาดนั้นนะเนี่ยมันหรือมันนี่แล้ว
ก็น้ำตาลน้ำตาลไงมันหลุดแล้ว
เออ นี่ไงไม่ได้เข้มแล้วเนี่ย หลุดแล้ว